คุณผู้ชมครับก็ติดตาชั่งคลิปนี้ครับพาไปชมผลการชั่งน้ำหนักเช็คเนื้อตัวของนักชกไทยครับแล้วก็คู่ชกในศึกวันหนึ่งหกแปดครับที่เมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกาครับ จะชกกันใน เช้าวันเสาร์ครับที่เจ็ดกันยายนนี้ครับผลการชั่งจะเป็นอย่างไรบ้างครับเนื้อตัวแต่ละคนจะดีขนาดไหนครับเดี๋ยวได้รับชมกันในคลิปนี้เลยครับแต่ก่อนไปชมสองคู่ของนักชกไทยครับผมพาแวะไปดูผลการชั่งของคู่ก่อนเวลาสองคู่แรกก่อนครับซึ่งจะชกกันครับในกติกามวยไทยครับ โดยคู่นี้ครับจะชกกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับไปดูกันที่ผลการชั่งของชอนทริปา โดครับ
One zero three for Mister Colaco to pass his hydration.
นักชกจากสหรัฐอเมริกาครับ ปัจจุบันในวัยสามสิบปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
one hundred thirty-five pounds, he makes weight.
สถิติในวันนี้ ก็ชกมาหนึ่งครั้งชนะน็อกมาครับ ค่าน้ำในร่างกายผ่านแล้วก็เหยียบตาชั่งชั่งผ่านครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ผ่านเรียบร้อยครับ ขณะที่คู่ชกนี้ก็เป็นโยฮันเอสตูปินานครับ นักชกพลังดีด จากโคลัมเบียครับ ชนะสองไฟรวดครับยี่สิบเอ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับค่าน้ำผ่านแล้วก็น้ำหนักนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบ
one hundred thirty-four and a half pounds, he makes weight.
สี่ จุดห้าปอนด์นะครับ รอดูว่าไฟสามจะคว้าชัยมาได้อีกหรือเปล่าครับ ไปกันที่คู่ที่สองครับ
Next to test,
จะต่อยกันในกติกามวยไทยครับรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับไปดูกันที่ผลการชั่งของโจฮันกาซาลีครับ
Johan Ghazali.
นักชกลูกครึ่งมาเลเซียสหรัฐอเมริกาครับปัจจุบันวัยสิบเจ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับสถิติในวันก็ชกมาหกไฟครับชนะห้าแพ้หนึ่งครับ ค่าน้ำในร่างกายผ่านครับแล้วก็ชั่งได้ เท่าไหร่เอ่ย
one hundred thirty-four point two five pounds, he makes weight.
หนึ่งร้อยสามสิบ สี่จุด สองห้า ปอนด์นะครับ น่าจะนะหนึ่งร้อยสามสิบสี่ครับชั่งผ่านครับ ก็ ขณะที่คู่ชกเนี่ยเป็นนักชกจาก
Next to test,
เม็กซิโกครับ โจชัวครูซครับวัยยี่สิบแปดปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ
Josu Cruz.
ต่อยในวันมาสองครั้งนี่แพ้รวดมาครับ ค่าน้ำในร่างกายนี้ไม่ผ่านครับน้ำหนักก็ชั่งได้อยู่ในพิกัดครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะฮะแต่เท่านี้ทั้งต้องมาสรุปเจรจา
hundred thirty-five pounds, he makes weight but fails hydration.
ตกลงกันครับว่าจะต่อยกันที่พิกัดเท่า
He has until one P M to pass both weight and hydration.
ไหร่ครับเพราะว่า ถ้าเกิดค่าน้ำไม่ผ่านเนี่ยก็เปรียบเทียบได้ว่าคือ ไม่ผ่านการชั่งน้ำหนักนะครับเพราะทางวันเขาจะวัดทั้งค่าน้ำในร่างกายครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักด้วยเจ้าตัวนี่ค่าน้ำไม่ผ่านแต่น้ำหนักนี่อยู่ในพิกัดนะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอว่าบทสรุปจะตกลงกันแบบไหนอย่างไรแล้วไปแล้วครับไปต่อกันที่คู่ที่หลายคนรอคอยดูฮะนักชก จากไทยเราครับนี่ฮะ
Liam Harrison.
จะต่อยในกติกามวยไทยครับรุ่นแคชเวทครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะมาเริ่มกันที่ผลการชั่งน้ำหนักของเฟียมแฮร์ริสันกันก่อนครับ นักชกจากสหราชอาณาจักรครับปัจจุบันก็วัยสามสิบแปดปีแล้วครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ สถิติใน ONE นี้ก็ซัดมา ห้า ครั้งครับ
Point zero zero
แพ้ไปซะสองครับ ชนะไปซะสองครั้งครับแล้วก็แพ้ ไปถึงสามไฟต์
Zero nine one for Liam, passes hydration.
เลยครับ ก็ถือว่าหืดจับพอสมควรครับเหยียบตาชั่งคนท้ายๆเลยครับอารันของเรียมเฮริสันเนี่ยนะครับเพราะแกปกติได้ต่อยนะ รู้สึกจะพิกัดแบนตัมเวทครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าไฟนี้บีบมาต่อยเพื่ออยากจะชกกับทางของบังสันครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์แล้วก็หยุดไปกว่าสองปีด้วยครับ ถือว่าหืดจับครับ เหยียบตาชั่งนี่ตอนแรกก็ยังเกินอยู่นิดๆครับ จนได้ใช้อ c เซสซอรี่ครับ <laughs> หรือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเข้ามาครับในการชั่งน้ำหนักนะต้องถอดกกนออกอีกทีหนึ่งครับ ค่าน้ำนี่ผ่านแล้วครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเกินนิดๆครับ ก็ถือว่าหืดๆเลยครับลดไปร่วมสองชั่วโมงครับ ทางด้านของเรียมแฮร์ริสันเนี่ยนะครับ คนอื่นก็ชั่งผ่านไปเสกสรรน่าจะนอนหลับไปแล้วครับ แต่ทางด้านของเรียมเนี่ยยังเหยียบตาชั่งยังไม่ผ่านอยู่ครับ จดเนี่ยฮะมาชั่งอีกครั้งหนึ่งครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับจนแล้วจนรอดครับหืดจับ สุดท้ายครับผ่านจนได้ครับนี่ฮะเอาเรื่องครับ สุดยอดครับชั่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับมาได้ดูแน่ๆเดือดแน่ๆครับคู่นี้ครับเสกสรรกับเรียมแฮร์ริสันครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูบังสันกันบ้างครับเนื้อตัวก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะวัยสามสิบแปดปีเนื้อตัวดีมากๆครับทางด้านของ เอ่อเลียมครับไปกันที่รูปร่างครับดูของเลียมไปแล้วเนี่ยไปดูกันที่นักชกจากไทยเราบ้างครับ
Liam Harrison, one hundred forty pounds, makes the weight.
สำหรับ เจ้าของฉายาครับ เสกสรรคนไม่ยอมเมียว่าอย่างนั้นครับฉายาใหม่ครับอันนี้เจ้าตัวพูดเองครับแซวๆกันเล่นครับฉายาเสกสรรคนไม่ยอมคนครับมาฮะบังสันครับจากไทยเราครับนครศรีธรรมราชครับนักชกแดนใต้ครับ
Next test, Seksan.
ปัจจุบันก็วัยสามสิบแปดปีแล้วนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ สถิติใน ONE นี่ ถ้ารวม ONE ลุมพินีก็มาเก้าไฟต์แล้วครับ ชนะไปสักแปดไฟต์แล้วก็แพ้แค่ไฟต์ล่าสุดกับไฟต์เดียวเท่านั้นครับสำหรับของบังสันครับ
Point zero zero five three.
ขาน้ำในร่างกาย ผ่านครับสบายสบายชิวๆครับ
Zero five three for Seksan, passes hydration.
ดูเนื้อตัวของบังสันนี่ก็ ก็ถือว่าเนื้อตัวดีกว่าหลายๆไฟต์ครับว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายสะสมใหม่ครับ ย่านบางกะปินี่ร่วมเดือนครับ ก็ หาน้ำผ่านแล้วครับในส่วนของน้ำหนักก็ชั่งได้หนึ่ง ร้อยสามสิบเก้าปอนด์ครับ
one hundred thirty-nine pounds, he makes weight.
ผ่านสบายๆครั้งแรกแบบชิวๆเลยครับนี่เหยียบครั้งแรกเลยครับเนี่ยใช้เวลาไปยี่สิบ ยี่สิบวินาทีเท่านั้นครับ คือเขาจะเริ่มจับเวลาในการชั่งน้ำหนักนี่สามชั่วโมงครับแล้วก็นับถอยหลังเขาดาวมาเนี่ยนะฮะ ใช้เวลาเพียงยี่สิบนาทีชั่งคนแรกๆก็ผ่านแบบสบายๆเลยครับ ก็ผ่านคู่ครับ
Next contest,
ไปกันที่คู่ที่หลายคนรอคอยครับคู่เอกครับที่จะต่อยกันในกติกามวยไทยครับรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับ
Superlek.
เป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นนี้ที่แฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์อยู่ครับนี่ฮะนักชกจากไทยเราครับปีนเวทขึ้นไปครับจากเดิมแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้า
Point zero zero nine nine.
ขึ้นไปต่อยรุ่นแบนตัม เวทหนึ่งร้อยสี่สิบ
Zero nine nine for Superlek, passes hydration.
ห้าครับ คือซุปเปอร์เล็กเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าคิกบ็อกซิ่ง ขึ้นไปหนึ่งร้อย อยสี่สิบห้า ไปชิงแชมป์ กติกามวยไทยนะครับ ลูกหลานจากบุรีรัมย์ครับวัยยี่สิบแปดปีครับสำหรับเจ้าแป๊บครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนครับ สถิติในวันนี้โอ้โหสิบห้าครั้งครับ ชนะไปสิบสี่เลยครับแพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็
one forty-four point two five pounds, you make the weight.
ค่าน้ำในร่างกาย ผ่านน้ำหนักก็ผ่านครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองห้าปอนด์ครับนี่ครับสบายๆเลยครับ หน้าตานี่อิ่มเอิบครับอิ่มสุขอิ่มใจครับอิ่มอกอิ่มทุกเรื่องทุกราวจริงๆครับทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับก็ขอให้เป็นวันที่ดีของน้องแล้วกันครับวันเสาร์นี้เดี๋ยวพี่รอเชียร์นะฮะ ไปดูที่รูปร่างของคู่ชกบ้างครับ โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ครับเจ้าของบัลลังก์แชมป์ครับจากสหราชอาณาสหราชอาณาจักรครับ
Next to test, Chef Jonathan Haggerty.
วัยยี่สิบเจ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับส่วนสูงทั้งคู่อาจจะยังไม่อัปเดตนะแต่เอาตามที่ Official เขายืนยันมาแบบนี้ก่อนนะครับแต่ณปัจจุบันผมว่าน่าจะสูงมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดทั้งคู่แล้วแหละฮะ สถิติในวันของโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้นี่ก็ซัดมาสิบไฟครับ ชนะแปดไฟครับแล้วก็แพ้แค่สอง ครั้งให้กับรถถัง
Zero seven four for Jonathan Haggerty.
นั่นแหละฮะ
He passes hydration.
จากนั้นพอแพ้รถถังเจ้าตัวก็ไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้อีกเลยนะครับ ค่าน้ำในร่างกายนี่ผ่านแล้วครับ ลุ้นกันที่น้ำหนักครับของโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ก็เลิ่กลั่กอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าในช่วงชั่งน้ำหนักนี่เจ้าหน้าที่นี่เหมือนกับอาจจะขานน้ำหนักผิดด้วยครับตอนแรกครับ เจ้าแฮกเกอร์ตี้เองก็เลิ่กลั่กครับ นี่ฮะ จะจะชูมือ แต่ยังครับเหมือนมัน over น้ำหนักอยู่อะนี่ตึ๊ดบอกผิดนะครับ
one hundred forty-five
นี่ฮะ ที่ over เหมือนกับเป็นแจ้งน้ำหนักผิดนะครับก็เดี๋ยวต้องต้องวัดใหม่ครับวัดใหม่ครับโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้น่าเสียเลยจังหวะนี้ครับ
one hundred forty-four and three quarter pounds, you make weight.
เอาโอเคครับ หนึ่งร้อย สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ครับผมผ่านครับเอาละฮะได้ดูแน่ๆครับก็เป็นผลการชั่งน้ำหนักครับมาอัปเดตให้กับแฟนมวยได้ทราบกันนะครับในส่วนของการถ่ายทอดสดนี้ก็สามารถรับชมได้ครับ ในโซเชียลของวันเริ่ม เจ็ดนาฬิกานะครับเดี๋ยวให้ดูตามช่องทางนะครับออนไลน์นะฮะแล้วก็ทางช่อง เจ็ด เอส ดี นี่ก็หมายเลขสามสิบห้าครับเริ่ม สิบโมงครับรับชมฟรีทุกช่องทางนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนมวยครับผมบีมรีพอร์ตลาไปก่อนสวัสดีครับ